ถึงฟอร์ดไง เฮ้ย
คิดถึงใคร
คิดถึงฟอร์ดเพื่อนมันคิดถึงทำไมได้กลับมาถามเอาถามจริงๆ
กลับไหมเรียน
โอ้ย ขอเจ๊ดิขอเจ๊ ขอเจ๊เร็ว
มาไหมอ่ะ
ขอเจ๊ขอเจออะไร
ขอเจ๊เร็วเจ๊บอกว่าเร็วขอหนึ่งโปรครับ
โอ้ยไรสุดอยู่หมอ
ตกใจหมดเลยคิดว่าใครคิดว่าโจรเข้าบ้าน
เออ
เพื่อนมาแล้วเจ๊
ไปหาอะไรกินไป
ได้ครับได้โอเค
แค่นี้ก่อนนะ
ไว้ ไม่เดี๋ยวจบอันนี้ก่อน
โอเค
เดี๋ยวให้จบอันนี้ก่อนอ่ะทุกคนส่งของขวัญมาหน่อยเร็วเดี๋ยวจะเผาเจ๊ให้ฟัง
ไม่มีอะไรให้เผาจ้ะ
มีเยอะแยะเลยอย่าให้พูดเลยเจ๊
ไม่มีค่ะ
อุ้ย
คนไม่มีความลับ
มีแหละ ย้ายหอแล้วเหรอคะใช่ครับมาอยู่บ้านนะครับ มาอยู่บ้านแล้ว เหลืออีก2 นาทีเจ๊เหลืออีก
เพื่อนมาทิ้งเจ๊เลยนะใช่นางเป็นอย่างนี้แหละทุกคนนิสัยนางอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มีคนคอมเมนต์ไงเพื่อนมาทิ้งเจ๊
ทำไมนิสัยฟอร์ดเป็นยังไง
ตอนนี้แหละนิสัยก็คือรักเพื่อนมากกว่าเมียไงไม่เคยรักเมียรักแต่เพื่อน
ไม่จริงหรอกทำไมเจ๊รู้ล่ะ
<laughs> นี่แหละคือปกรณ์แหละทุกคน
นี่เจ๊ มีคนถามว่าฟอร์ดโสดไหมคะ
โสด
โสดเลยล่ะมีผัวแล้วชื่อแพรรี่
นี่ <laughs> อย่ามายุ่งกับเมียฉันนะ
เออเตงปกป้องเขาหน่อยสิ
<laughs> โอ้ยผมไม่ต้องปกป้องแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็ปากช้ำอยู่นะเราอะ
เอาก็เจ๊สอนมาเนาะ
นะไปวีนลุงเขาทำไมอะ <laughs> ปอดไปวีนลุงทำไม
เจ๊อย่าพูดเยอะเดี๋ยวไม่ให้โอม
<laughs> เดี๋ยวอะไรนะ
เดี๋ยวไม่ให้โอมนะ เรียกเบฟหน่อยค่ะเบฟบีอ้วน
อย่ามายุ่งกับผัวฉันนะทุกคน
เออ
ออกไป
มีคนบอกว่าวินลุงข้างบ้านเหรอคะ
อย่ามาเจาะแจะกับผัวฉันฉันไม่ชอบ
ใช่ อย่าทำให้ผัวเราโกรธนะ
<laughs>
ไม่เห็นหน้าเจ๊เลยอ่ะ
เดี๋ยวสิเขากำลังถ่ายนี่อยู่แป๊บนึง ถ่ายกำแพงไง
เดี๋ยวนี้ปากคมมาก
ใช่อย่าไปมีเรื่องกับปกรณ์นะปกรณ์ไม่ใช่เหยื่อของเธออีกต่อไป
เจ๊บอกว่ารู้จักปกป้องตัวเองไว้บอกงี้ฟอร์ก็เลยอ่ะลองดูซิ
แล้วแม่เดินไปไหนแล้วเนี่ย
แม่งอนฟอร์ดแล้วมั้ง มีคนถามว่าผัวหรือเมียเจ๊ฟอร์ดบอกเจ๊เป็นผัวใช่ครับก็ฟอร์ดก็พูดไปหลายรอบแล้วว่าฟอร์ดเป็นเมียเจ๊ก็ทุกคนก็ยังคิดว่าฟอร์ดเป็นผัวเจ๊อยู่อ่ะฟอร์ดก็งงมากเลย
อยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยเจ๊เหนียงหายอยู่นะไปฉีดอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ดูแบบมันดูอันนี้ขึ้นอ่ะ
ฟอร์ดอย่ามาหาบูลลี่ว่ะ
ไม่ฟอร์ดไม่ได้บูลลี่เจ๊ดูดีขึ้นจริง
อย่าใช้คำว่าดูดีขึ้นเพราะว่าฉันดูดีตลอดเวลาอยู่แล้ว
ๆเฮ้ย ที่บ้านกระจกเยอะเนาะ
<laughs> คนสวยอยู่ตรงไหนก็สวยค่ะ
ทุกคนครับขอฝากไว้นิดหนึ่งนะครับทุเรียนอย่าเพิ่งทักมาเพจฟอร์ดปกรณ์นะครับพอดีว่าเพจนี้ขายแค่หมูครับผม
อ้าว
ถ้าจะซื้อทุเรียนนะครับทักไปเพจไพวันวรรณบุตรนะครับผม
เท่านั้น
เท่านั้น
บอกเขาไป
ใช่ครับทุกคน
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยอ่านคอมเมนต์หน่อยสิพี่แพรรี่เรียกฟอร์ดวันๆหน่อย ที่รัก <laughs> ที่รักจ๋า
ทุกคนถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ได้อยู่ในไลน์นะเรียกฟอร์ดว่าอีฟอร์ด
ที่รักคะ รักเขาไหม อ่ะรักใช่ไหมเนี่ยฉันตอบให้ทุกคนเนี่ยเขาเป็นพยานกันเนี่ยอ่ะรักใช่ไหมอ่ะ
รัก รัก
<laughs>
รักรัก
ไม่เต็มใจไม่จริงใจเลยคนเขาดูออกนะ
อ่ะให้ฟอร์ดพูดยังไงถึงจะเชื่ออ่ะ
เออ คนเขาดูออกนะ
เดี๋ยวอาจจะพูดแบบจริงๆแล้วอ่ะ รักนะ
การแสดงมากไม่ดูไม่จริงใจเลยอ่ะ
เอาให้จะอ่ะพี่ทำให้ดูก่อนอ่ะทำให้ดูก่อน ทำให้ดูก่อนเร็ว
<laughs> เออ
ทำให้ดูก่อนเร็วลุง
มีคนบอก <laughs> อีดอกทองอุ้ยขอโทษ
เร็วทำให้ดูก่อนทำยังไงอ่ะ
อะไร
เป็นนักแสดงเจ๊ทำให้ดูก่อนเวลาบอกว่ารักให้คนเชื่อต้องพูดยังไง
รักนะคะ
อื
เออ
ม แสดงเก่งเกิน
รักนะรักประกรณ์มาก
นะผมก็ทำได้เหมือนกัน
อ่ะ
รักนะรักเจ๊นะ
อ่ะ แล้วทำไมต้องหัวเราะล่ะคะ
มันตลกอ่ะ
เออ
พูดเล่น
อ้าว
<laughs>
เดี๋ยวฉันไปบุรีรัมย์นะฉันบอกก่อน
เจ๊รอบนี้เบาๆหน่อยนะฟอร์ดเรียนเหนื่อยด้วย ปวดจิต
<laughs> อีฝอยอีบ้าไปพูดแบบนี้เดี๋ยวคนเข้าใจผิด
ไม่ก็ฟอร์ดก็พูดจริงๆ
อย่าไปเที่ยวพูดเที่ยวอะไรแบบนี้มัน <laughs> ฟอร์ดเดี๋ยวช่องบินนะ เออ ทุกคนมันเป็นอย่างนี้แหละฟอร์ดอ่ะนี่แหละคือตัวจริงของนางเลยทุกคน
ไม่คืออาเจ๊ให้ฟอร์ดพูดตรงๆไหมฟอร์ดไม่เคยเป็นคนแบบนี้เลย
โอ้ยอย่ามาพูดเลย
ตั้งแต่ไปอยู่กับเจ๊อ่ะ
มาเจ๊เจออะไร
แหม
แล้วก็เป็นผัวอะไรเรียกเมียว่าเจ๊
เอาจะให้เรียกว่าอะไรอะครับ
อ้วนเนี่ยเรียกอ้วนสิ
อ้วน <laughs> ขำอ่ะ
ถามทำไม
อ้วน
เออมัน
เดี๋ยวฟอร์ดเรียกเจ๊แบบนี้เดี๋ยวฟอร์ดก็นั่งเดี๋ยวเจ๊ก็ด่าฟอร์ดอีก
ทำไมอ่ะ
บอกว่าบูลลี่อะไรอย่างงี้อีกโอ้
เออ ซับนี่แหละซับนี่แหละ
โอเคไปแล้วเจ๊
อันนี้ก่อนเขาก็จะลงเหมือนกันเขาถ่ายคลิปแม่ก่อน
ได้ครับได้บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายนะลุง
<laughs> เรียกดีๆก่อน
บ๊ายบายนะครับพี่แพรรี่
ซับนี่เด้อ
บ๊ายบายนะพี่แพรรี่
ครับเรียกดี
อ่ะก็ให้พูดยังไงอ่ะ
ๆที่รัก
บ๊ายบายนะอ้วน
<laughs> อันนี้นะ
ไปแล้ว